สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับรถถังเชอร์ชิลซึ่งเป็นตัวแทนของรถถังอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกันค่ะ แม้ว่าอังกฤษจะพัฒนารถถังคันแรกในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่หลังสงครามก็ไม่สามารถสร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสำหรับกลยุทธ์การปฏิบัติการของรถถัง จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าสามหก ได้มีการวางกลยุทธ์ในการแบ่งรถถังออกเป็นรถถังลาดตระเวนเบา รถถังสนับสนุนทหารราบที่ช้าแต่มีชุดหุ้มเกราะที่หนา รถถัง CRUSER ที่ทะลวงแนวหน้าด้วยความเร็วสูงเหมือนอย่างกองกำลังทหารม้า อย่างไรก็ตามนักอนุรักษ์นิยมที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงในกองทัพคิดว่าสงครามครั้งใหม่จะดำเนินการในลักษณะของสงครามสนามเพาะแบบเดียวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและพวกเขาต้องการรถถังหนักเพื่อสนับสนุนทหารราบ รถถังสนับสนุนทหารราบอังกฤษที่สร้างขึ้นจากความต้องการนี้คือมาเทด้าหนึ่งที่พัฒนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด แต่มีการตัดสินว่ามาเทด้าหนึ่งติดอาวุธด้วยปืนกลเท่านั้นไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่จะมาถึงได้ ดังนั้นรถถังมาเทด้าสองจึงได้รับการพัฒนา และเมื่อภัยคุกคามจากเยอรมันค่อยๆทวีให้เห็นในยุโรป พวกเขาเริ่มพัฒนารถถังใหม่เพื่อเสริมกำลังรถถังมาเทด้า โครงการพัฒนารถถังใหม่ A ยี่สิบ ต้องใช้เกราะเพื่อต่อต้านปืนต่อต้านรถถังหลักของเยอรมัน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร พาร์ค สามสิบหก ความสามารถในการข้ามสนามเพาะและอำนาจการยิงที่มากพอที่จะทำลายแนวป้องกันของศัตรูที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมันเป็นข้อกำหนดโดยคำนึงถึงการทำสงครามสนามเพาะ เช่นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามเก้า โปแลนด์ตกอยู่ภายใต้สงครามแบบสายฟ้าแลบของเยอรมัน และในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ฝรั่งเศสและพันธมิตรอังกฤษพ่ายแพ้เยอรมันในฝรั่งเศส และ A ยี่สิบ ก็ได้รับการปรับปรุงแก้ไข ข้อกำหนดใหม่ของกองทัพอังกฤษคือเกราะหน้าหนาอย่างน้อย หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ความเร็วอย่างน้อย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีอำนาจการยิงที่มากขึ้น โครงการใหม่นี้มีชื่อว่า A ยี่สิบสอง มีการตัดสินใจติดตั้งปืน สอง เพาด้วยกัน สี่สิบ มิลลิเมตร เป็นปืนหลัก ปืนครกขนาด สาม นิ้วที่ยิงด้วยกระสุนระเบิดแรงสูงและปืนกล อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ การพัฒนารถถังอังกฤษมีข้อจำกัดบางประการ ความกว้างของรางรถไฟซึ่งเป็นวิธีการขนส่งหลักนั้นแคบกว่าประเทศอื่นๆในยุโรป และความกว้างของรถถังถูกจำกัดโดยต้องให้ผ่านอุโมงค์ที่มีขนาดที่ถูกสร้างไว้แล้ว และน้ำหนักของรถถังที่จำกัดไว้ที่ สี่สิบ ตัน สำหรับการขนส่งทางทะเลไปยังทวีปยุโรป และเพื่อให้รับน้ำหนักได้ สี่สิบ ตัน จำเป็นจะต้องมีตีนตะขาบที่กว้าง แต่เนื่องจากความกว้างของรางรถไฟซึ่งไม่สามารถขยายเพิ่มเติมได้อีก ดังนั้นจึงต้องออกแบบให้เพิ่มพื้นที่สัมผัสพื้นให้มากขึ้น โดยเพิ่มจำนวนล้อให้มากที่สุด ด้วยเหตุนี้การออกแบบรถถังเชอร์ชิลจึงถูกดัดแปลงเล็กน้อยจากการออกแบบตาม A ยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงการทำสงครามในสนามเพาะ ในที่สุดมันก็มีรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยการมีล้อทั้งหมด สิบเอ็ด ล้อ ข้อจำกัดในการออกแบบรถถังสำหรับการขนส่งทางรางเหล่านี้หายไป เมื่อเริ่มใช้การขนส่งโดยยานพาหนะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สาม แต่คุณลักษณะที่มีล้อ สิบเอ็ด ล้อของรถถังเชอร์ชิลให้ข้อได้เปรียบที่คาดไม่ถึง ด้วยจำนวนล้อที่มากทำให้รถถังยังคงสามารถบังคับทิศทางได้ แม้ว่าจะมีล้อบางส่วนที่ชำรุดขณะเคลื่อนที่ก็ตาม และเหนือสิ่งอื่นใด รถถังก็สามารถเคลื่อนผ่านทางลาดชันและสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดาย เมื่อพิจารณาจากข้อมูลจำเพาะของรถถังเชอร์ชิล Mark วัน ซึ่งสร้างขึ้นจากโครงการ A ยี่สิบสอง นั้น ได้รับการติดตั้งเกราะหน้าหนา หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร ป้อมปืน แปดสิบเก้า มิลลิเมตร คิว เอฟ สอง Powder Gun ปืนครกขนาด สาม นิ้ว ปืนกล เจ็ดจุดเก้าสอง มิลลิเมตร และมีความเร็วสูงสุด ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถถังเชอร์ชิลซึ่งมีความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยม ข้อดีและข้อเสียเช่นมีความเร็วที่ช้านั้นมองเห็นได้อย่างชัดเจน ด้วยการถอนตัวจากดันเคิร์กประเทศฝรั่งเศส กองทัพอังกฤษซึ่งส่วนใหญ่สูญเสียอุปกรณ์และรถถัง ได้เริ่มการพัฒนาและการผลิตอย่างเร่งรีบ ทำให้เกิดปัญหาความน่าเชื่อถือมากมาย ดังนั้นเวอร์ชันอัปเกรดใหม่จำนวนมากจึงถูกผลิตขึ้นในเวลาอันสั้นเพื่อปรับปรุงข้อบกพร่องของแต่ละรุ่น รถถัง Churchill Mark สอง เป็นรุ่นที่มีปืนคกขนาด สาม นิ้วได้ถูกเปลี่ยนเป็นปืนกลและ Mark สาม มีปืนหลัก คิว เอฟ ซิก Pounder และติดตั้ง Catwalks หรือเกราะกันตีนตะขาบเพื่อป้องกันตีนตะขาบ Mark สี่ ที่ผลิตออกมามากที่สุดนั้นเหมือนกับ Mark สาม ยกเว้นมีการใช้ป้อมปืนหล่อแต่บางรุ่นติดตั้งปืนหลัก เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร Mark เจ็ด ที่ผลิตมากเป็นอันดับสอง ติดตั้งปืนหลัก เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และมีเกราะหน้าหนา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งหนากว่ารถถังทิกเกอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Heavy Churchill มันถูกใช้ในการยกพลขึ้นบกที่นอร์มันดี และ Mark แปด ซึ่งผลิตปริมาณเดียวกับ Mark เจ็ด เป็นรุ่นที่มีปืนคกขนาด เก้าสิบหก มิลลิเมตร ติดตั้งอยู่บน Mark เจ็ด ด้วยเหตุนี้รถถังเชอร์ชิลจึงมีบทบาทในการรบอยู่หลายครั้งเนื่องจากมีการผลิตหลายรุ่นตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างไรก็ตามในการจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกที่เดียฟในเดือนสิงหาคม หนึ่งเก้าสี่สอง ซึ่งถูกนำเข้าสู่สนามรบครั้งแรก Mark หนึ่ง Mark สอง และ Mark สาม ปริมาณ สามสิบ คัน ไม่ได้แสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมเนื่องจากตีนตะขาบส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายเนื่องจากกรวดบนชายหาด และมีช่วงหนึ่งที่การผลิตอาจถึงกับหยุดชะงัก รถถัง Mark สาม จำนวน หก คันที่ประจำการในการปะทะที่ El Alamein ในแอฟริกาเหนือในเดือนตุลาคม หนึ่งเก้าสี่สอง สามารถป้องกันปืนต่อต้านรถถังต่างๆได้ ยกเว้นปืนหลัก เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรของรถถัง Panzer สี่ เอฟ สอง และปืนต่อต้านรถถัง แปดสิบแปด มิลลิเมตรในขณะนั้น และมันพิสูจน์แล้วว่าปืนหลัก Six Pounder เพียงพอที่จะทำลายรถถังส่วนใหญ่ของเยอรมันและอิตาลีได้ ในการรบที่ตูนิเซียในปี หนึ่งเก้าสี่สาม รถถัง Mark สาม สองคัน ปีนขึ้นบนเนินเขาสูงชันที่ชาวเยอรมันคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเจาะทะลุ และทำลายปืนต่อต้านรถถัง แปดสิบแปด มิลลิเมตร และรถถัง Mark สี่ มีส่วนในการยึดรถถัง Tiger คันแรกด้วยการเอาชนะรถถัง Tiger ของเยอรมันในสถานะ HULL DOWN ตอนนี้มาทำความรู้จักเกี่ยวกับ HULL DOWN หรือเทคนิคซ่อนตัวถังรถให้โผล่แต่ป้อมปืนกันสักครู่ก่อนนะคะเมื่อรถถังใช้ภูมิประเทศเพื่อทำการโจมตีแบบเซอร์ไพรส์ พวกเขาสามารถใช้ด้วยกัน สาม วิธี หนึ่ง การซ่อนตัวในที่กำบัง สอง การลดป้อมปืน และ สาม การซ่อนตัวถังรถให้โผล่แต่ป้อมปืน การปกปิดซ่อนตัวหมายถึงรถถังถูกซ่อนจากการมองเห็น การลดป้อมปืนเป็นโหมดที่คุณสามารถสังเกตได้โดยใช้หน้าต่างการสังเกตของรถถัง และการซ่อนตัวถังรถให้โผล่แต่ป้อมปืน เป็นสถานะที่แม้แต่กระบอกปืนหลักก็ยังถูกเปิดเผยออก ในสนามรบที่แอฟริกาเหนือ รถถังเชอร์ชิลมีการป้องกันและการปีนที่ยอดเยี่ยม ได้รับการวิจารณ์ในทางที่ดี และในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะผลิตรถถังเชอร์ชิลต่อไป อีกเหตุผลหนึ่งที่รถถังเชอร์ชิลถูกจดจำในฐานะหนึ่งในรถถังที่เป็นตัวแทนของอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็คือ มันถูกใช้เป็นต้นแบบในการผลิตรถถังเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Churchill Crocodile ที่ติดตั้งตัวถังสำหรับเครื่องพ่นไฟที่พัฒนาขึ้นจากรถถัง Churchill Mark เจ็ด เพื่อเป้าหมายให้กองทัพเยอรมันหวาดกลัว เนื่องจากความเสี่ยงต่อการระเบิดเพิ่มขึ้นเมื่อติดตั้งเชื้อเพลิงที่ใช้พ่นไฟภายในรถถัง Churchill Crocodile จึงใช้วิธีเชื่อมต่อถังเชื้อเพลิงแบบพ่นไฟเข้ากับด้านหลังของรถถัง รถถังนี้สามารถพ่นเปลวไฟได้สูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เปรียบเหมือนกับมือปืนดักซุ่มยิง หรือนักยิงปืนกลเยอรมัน เอ็ม จี สี่สิบสอง เป็นเพชฌฆาตเมื่อเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ พลประจำรถของ Churchill Crocodile ก็เช่นกัน ก็จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเข้าสู่สนามปฏิบัติการ เป็นเพราะเครื่องพ่นไฟนี้เองเป็นสิ่งที่ทำให้ทหารเยอรมันกลัวอย่างสุดขีด นอกจากนี้ยังมี Churchill AVRE ซึ่งเป็นยานเกราะแบบเต็มรูปแบบที่ใช้สำหรับการเจาะทำลายสิ่งกีดขวางและปฏิบัติการบุกเบิก มีชื่อเล่นว่าถังขยะบินได้ รถถัง Churchill AVRE ติดตั้งปืนคกขนาด ยี่สิบห้า นิ้ว สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เพื่อทำลายสิ่งกีดขวางต่อต้านรถถัง ในฐานะที่เป็นยานยนต์ด้านวิศวกรรม มันเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถติดชุดอุปกรณ์ต่างๆได้ เช่น สามารถทำการปูผ้าใบให้รถถังคันอื่นวิ่งผ่านในภูมิประเทศที่เป็นดินโคลน วางม้วนกองฟางเพื่อทำเป็นทางข้ามสนามเพาะ เคลียร์ทุ่นระเบิด ทางไม้และลวดหนามแนวกั้นในสนามเพาะ รถถังเชอร์ชิลไม่มีชื่อเสียงเท่ารถถังที่ สามสิบสี่ ของโซเวียต หรือรถถังเชอร์แมนของอเมริกา แต่ในฐานะตัวแทนรถถังของอังกฤษ มีการผลิต ห้าพันหกร้อยสี่สิบ คันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และรถถัง สองร้อยห้าสิบ คันให้กับสหภาพโซเวียต ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวอังกฤษตระหนักว่ารถถังของพวกเขานั้นด้อยกว่ามากในด้านการออกแบบและการใช้กลยุทธ์เมื่อเทียบกับสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกา และเยอรมัน และในปี หนึ่งเก้าสี่สอง พวกเขาเริ่มศึกษาแนวคิดการพัฒนารถถังอเนกประสงค์ที่มีความสามารถในการโจมตีและป้องกันในเวลาเดียวกัน และตามแนวคิดนี้ รถถังที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือรถถัง Centurion เมื่อพิจารณาถึงกระบวนการพัฒนารถถังเชอร์ชิลแล้ว ฉันคิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่ว่าผู้นำของประเทศหรือองค์กรต่างๆต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน วันนี้เราได้มารู้จักรถถังเชอร์ชิลที่เป็นตัวแทนของรถถังอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกันแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ท่านผู้ชมสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่อง เพื่อให้ช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้ โดยผ่านทางเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการโอน การกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ